สวัสดีทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับผมฮาแตมจากร้าน Secret Space นะครับก็วันนี้ถือว่าเลิกงามยามดีหลังวันคริสต์มาส เราจะมารีวิวกับแกะกล่องกัน นะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก Zacian V League Battle Deck ก่อน นะครับ นี่ Zacian V League Battle Deck นะครับก็หลังจากที่ มันมีตัว Product League Battle ออกมา ก็จะเป็นเหมือนแบบทาง Pokemon Company International นะครับ ได้ทำ deck เหมือนแบบออก product ที่เป็น deck ที่พร้อมเล่นออกมาก่อนหน้านั้นก็จะเป็นปิกาลอมเป็น League Battle Deck ปิกาลอมแล้วก็ League Battle Deck ของเลชิซาร์นะครับแล้วก็มาถึงปีนี้ก็จะเป็น League Battle ของ Zacian V ตึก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  นี่นะครับก็จากที่ดูตัวการ์ดทั้งหมดแล้วของกล่องนี้นะครับ คือกล่องปิกาลอมอะ League Battle ว่าคุ้มแล้วกล่องนี้คุ้มสุดแล้วก็คือ การ์ดที่เขาให้มาก็จะเป็นการ์ดที่ โฟกัส สิครับ กล้องไม่โฟกัสครับทำไมดีแป๊บนึงนะครับ เจ โอเค นะครับก็ตัวการ์ดทั้งหมดก็จะเป็นการ์ดที่สามารถใช้เล่นได้ทันทีเลย แต่ว่าไม่ 100% นะครับก็คือการ์ดมันครบ60ใบการ์ดที่ใช้งานก็ครบ คือมันเป็นการ์ด basic สามัญด้วยที่ไม่จำเป็นต้องเล่น deck ADP Zacian ก็ได้เราสามารถเอาไปต่อยอดกับ deck อื่นก็ได้นะครับ ตัวการ์ดที่ให้มาก็ ครบ playset ซะเยอะมีจิราชิ แต่เซเชียนไม่พอเซเชียนกับADP ต้องไปเสริมเอานะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูอีกที นะครับว่ามีการ์ดอะไรบ้างโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแกะเลย แกะ คุ้มนะกล่องนี้ค่อนข้างคุ้ม ว่าแต่มันแกะด้านไหน แล้วที่สำคัญคือนอกจากจะได้การ์ดที่ไว้เล่นจริงๆแล้วมันยังได้การ์ดที่ไว้เล่น deck ออนไลน์ด้วยนี่ เราก็แกะกล่องปึ๊บ นะครับก็ base card ก็คือเราก็จะได้ ADP มาใบหนึ่ง ถือว่าออกเร็วนะ ADP เพิ่งออกมาเมื่อปลายปี 2019 เดือน 11 นี่เอง แล้วก็เอามาลงกล่อง เอามาลงเป็นกล่องรวมถึงเซเชียนโหตอนแรกเซเชียนแพงมาก เพิ่งออกมาเดือน 2 ปีนี้ครับก็ตอนนี้ก็มาลงเป็น League Battle Deck แล้วเพื่อให้คนเล่นสามารถ เล่น คนที่เริ่มต้นเล่นใหม่สามารถเล่นได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองไม่ต้องไปตามหาการ์ดเยอะเพราะว่าการ์ดค่อนข้างให้มาครบประมาณ 90% นี่ นั่นก็คือส่งผลให้ราคาของ พวกเซเชียนก็ลงไปด้วยนะครับก็มีให้แผ่น GX มาด้วย สุดยอดคือนอกจากมีการ์ดที่พร้อมเล่นแล้วเราก็ยังมีอุปกรณ์ ในการเล่นครบมีแผ่น GX มีแผ่นSpecial Condition เป็น Burn กับPoison นะครับรวมถึงลูกเต๋าโอ้ลูกเต๋าสวยนะ เห็นมันอะ กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ลูกเต๋าออกมาเป็นสีฟ้าจุดชมพูแล้วก็มีตัวเลข ไม่รู้กล้องโฟกัสไหมแต่ว่าประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีโค้ด TCGO ซึ่งโค้ดนี้ก็จะได้การ์ดทั้งหมดเท่าที่มีในกล่องนี้เลยแต่โค้ด ID ก็มีมูลค่าอยู่สำหรับคนที่มีการ์ดจริงแล้วแล้วก็อยากไป test ทดสอบการเล่นดูแบบลองไป test เล่นดูก็คือจะมีโค้ดตัวนี้ไว้เติมในออนไลน์แล้วก็จะได้ deck ที่เหมือนกันเป๊ะ60ใบเอาไปเล่นในออนไลน์ทีหนึ่งโคตรคุ้ม เราเก็บตรงนี้ไปก่อน เรามาดูการ์ดข้างในกันนอกจากตัว Zacian กับตัว ADP ที่อยู่ตรงหน้ากล่อง โอ้ขอดูตัวอย่างโค้ดแย่แล้วครับ เรามาดูกัน นะครับก็ตัวการ์ดก็จะมีเมโลลาน่า อย่างนี้ก่อน เมโลลาน่านะครับ1ใบคุสมาฮารา1ใบ การ์ดมันค่อนข้างกระจายมาเดี๋ยวเรามาดูกันนี่มี Quick Ball มี Research Energy ไม่นับการไม่ได้เรียงมานะครับแล้วก็มี Metal Saucer มีจิราชิ มีมานี่คือมีมานี่มี Research 2ใบนี้เป็นใบที่เล่นที่สุดในใบที่ใช้เล่นเยอะที่สุดใน format ปัจจุบันมี Warp Order อีก เอา Energy ออกไปนะครับแล้วก็มี Six School คือเขาจะให้ของรวมๆมาไว้สำหรับเป็นเหมือนเป็น base set ของ deck ADP Zacian แต่ว่าแล้วแต่ว่าเราจะเอาไป mix กับการเล่นรูปแบบไหนนะครับก็มี Scoop Up Net มีสวิตก็เยอะนะ จิราชิคือให้มา4ใบอะจิราชิใบเนี่ยแบบโอ้โห มีมานี่ Energy มีโอรันกูรูไพเมสวิดดอมไปนี่ดีกว่า Energy Spinner ครับไว้หาจี้ นะครับแล้วก็มีสวิตMetal Saucer แน่นอนเขาให้มาน่าจะครบ4เลยแหละ Research 2ใบ มี Viridian Forest เป็น Stadium ไว้หาจี้ด้วย นะครับมี Gate Catcher ไว้ไหนดีเนี่ย มีสวิตอีกใบมี Ordinary Rod แต่ Ordinary Rod ใน deck ไม่ค่อยได้ใช้นะ ตัวเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าเขาให้มาเผื่อเฉยๆมี Scoop Up Net อีกใบ Quick Ball รู้สึกจะครบ4มานี่ก็4จิราชิ4นะครับแต่หลังๆเขาก็ไม่ค่อยเล่นจิราชิใน deck ADP แล้วนะแต่ก็คือให้มาก็ดีแหละนะครับ Energy Switch อันนี้ก็ใช้ Mewtwo อันนี้ก็ แล้วแต่คนเลือกเล่นนะ รวมถึงอันนี้ด้วยมันเป็นตัว Boost Damage เป็น Galarian Perrserker ที่ไว้ Boost Damage แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าจะเล่น ADP สายไหนแค่นั้นเอง นี่ เนี่ยแล้วมันก็จะมี Galarian Meowth ตัวใหม่นะครับที่ทิ้งการ์ด2ใบ แล้วก็ใช้ ability นี้แล้วก็มันก็จะ search Galarian Perrserker ขึ้นมือเลย นี่มันก็จะเล่นคู่นี้เป็นตัว boost damage ที่จะทำให้เซเชียนมันตีประมาณ 280-300 ได้หลังจากที่กด Other Creation GX นะครับอันนี้ไว้นี่ก่อน มี Big Charm ไว้เพิ่มเลือด ADP ให้เป็น 310 อะไรพวกนี้ ให้มันถึกๆ เพราะว่ายุคนี้ยุค VMAX มันก็ตีแรงกันมี Tackle มี Boss Order 2ใบแล้ว มานี่ครบ4ครับสวิต4โอ้ยโอรันกูรูให้มา2ใบ Energy Switch 3ใบนะครับเนี่ยจิราชีครบ4แล้ว โคตรคุ้ม แล้วก็มีออโรราจีด้วยเผื่อโอ้มันให้ออโรราจีมาใบเดียว Scoop Up Net ให้มา3ใบ Quick Ball 4ใบMetal Saucer นี้ต้อง4อยู่แล้ว แล้วก็มี Energy แล้วก็มีนี่หาหมดแล้ว Aurora Energy ให้มาใบเดียว นะครับ ก็นี่เดี๋ยวเรียงให้ดู Research Supporter พื้นฐานที่ต้องใช้ทุก deck ให้ทุก deck สิไม่ใช่ทุก deck นี่4ใบ ให้มาเอาไปเลยแบบคือพร้อมเล่นอ่ะ คือไม่ต้องเล่น ADP Zacian ก็ได้ไปเล่น deck อื่นก็ได้ มานี่ Basic Supporter ที่ต้องมีทุก deck เหมือนกัน4ใบ เขาเรียก playset เป็น playset ที่ไว้เล่นทุก deck เลยนะครับ Quick Ball แน่นอนเป็น item ที่ไว้ search basic โปเกมอนพื้นฐานที่ต้องมีทุก deck ใส่4ก็ให้มา4ใบ มีอะไร Switch Switch จริงๆก็ทุก deck เหมือนกันนะ แต่บาง deck ก็ใส่2บาง deck ใส่3บาง deck ใส่4อันนี้ก็4ใบ Scoop Up Net อันนี้คงเจาะจงให้มาเล่นกับอาจิราชิ นะครับ แต่ถ้าไม่เล่นกับจิราชิมันก็มี deck อื่นให้เล่นด้วยให้มา3ใบ นี่ มีอะไรอีก Energy Switch อันนี้สำหรับ ADP Zacian ก็ใช้เยอะอยู่ นะครับมาไว้สวิตแบบ อย่าง มี ETP ซ้อนแล้วได้จี้เหล็กมา แล้วก็อีก turn นึงก็ติดจี้น้ำแล้วก็เอา Energy Switch ติดให้ ADP อะไรเงี้ย Energy Switch ก็โยกจี้เหล็กไปให้ ADP แล้วก็กด GX ได้อะไรพวกนี้ อันนี้ก็ใส่เหมือนกัน Boss Order ให้มา2ใบ ซึ่งปกติ base ของ Boss Order ก็ใส่2ถึง4แต่บางคนก็จะใส่3ใส่4มากกว่าแต่นี้ก็ให้มา2ใบ นะครับเนี่ย Metal Saucer อันนี้ให้มา4แน่ๆ เพราะว่า deck ที่เล่นเซเชียนหรือ deck เหล็กใส่4หมดเนี่ย มีอะไรอีก Big Charm ให้มาใบเดียว Big Charm ก็ใส่ประมาณใบถึง2ใบอยู่แล้ว Energy Spinner ก็มี1ใบ ไว้สำหรับ spin หาจี้ Energy Spinner Energy เหล็ก Energy เหล็ก3 4 5 6 7 8 ก็8 8 2 เหล็ก8น้ำ2ก็เป็น base ที่ใช้เล่นปกตินะครับ Viridian Forest อันนี้ก็แล้วแต่ใส่ไม่ใส่ พวกนี้หมดเลย เมโลลาน่าคุสมาฮาราอันนี้เป็นเขาให้มาเป็นตัวเลือกไว้สำหรับเล่นนะครับ รวมถึง Aurora Energy ด้วย บาง deck ก็ใส่ไม่ใส่ ก็แล้วแต่คนแล้วก็มี Gate Catcher นี่ โดยปกติ League Battle มันก็ ถ้าเป็นตัวอะไรนะ theme deck อะมันต้องซื้อ 2 กล่องอยู่แล้ว แต่ League Battle มันเหมือนเป็นเวล เป็นขั้นกว่า อันนี้เขามีไกด์มาให้ด้วยนี่นะ นี่ลืมเอาให้ดู อันนี้เป็น สมุด กฎนะครับ พวกสอนวิธีการเล่นต่างๆ ก็มีให้ก็คือพร้อมเล่น นี่แล้วก็มีแนะนำ แนะนำว่าไอ deck นี้มันเก่งยังไงมันเล่นยังไงนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยแล้วก็มีต้องไปเสริมการ์ดใบไหนบ้าง ถึงจะ work แล้วก็เล่นเป็นแบบแนวไหนได้บ้างเนี่ยมันก็มีเล่นเป็นลูคาเมลซาเชียนก็ได้ เล่นเป็นเบิร์ดคีเปอร์ลูคาเมลเซเชียนอะไรเงี้ย เล่นเป็นสายถึกนะครับแล้วก็การ์ดที่จะต้องเสริมก็จะเป็นเดเดเนกับโคแบสซึ่งมันก็มี มันเป็นการ์ดที่ต้องใส่อยู่แล้วแต่เขาไม่ได้ให้มาเดเดเนเนี่ยมันหาได้จากตัวกล่องของ แบบอะไรนะ Toolkit Trainer Toolkit ที่เป็นกล่องสีแดงๆมันจะแจกเดเดเน2ตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นโคแบสอันนี้ยังไม่มี ต้องไปหาเพิ่มนะครับ นี่แต่จริงๆก็ถ้ามีเดเดเนก็ใส่เดเดเนแหละ มันก็แนะนำมาเพิ่มนี่ base มันได้ประมาณแค่ 80 ถึง 90% อย่างที่บอกนะครับเพราะว่า ADP มันใส่2อันนี้เขาให้มา1แล้วก็ เซเชียนอ่ะมาใส่3ถึง4ก็คือต้องไปหาเพิ่มแต่ว่าตัวการ์ดที่เป็น Basic Supporter Basic Item เขาก็ให้มาค่อนข้างครบอยู่พอสมควรทีนี้จะเสริมอะไรก็คือตัว base โปเกมอนหลักนั่นเอง แล้วก็ Boss Order จริงๆก็เสริมได้นะ คือถ้าซื้อ deck เนี่ยแล้วก็ต้องซื้อ ADP เพิ่มซื้อเซเชียนเพิ่มอะไรเงี้ยก็คือเล่นได้ระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้เป็น ฉีกไป อีกขั้นหนึ่งหรือว่าเล่นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็ต้องดูอย่างถ้าเล่นเป็นลูคาเมลเซเชียนก็ต้องมีลูคาริโอเมเมทัน2ตัวแล้วก็มีเซเชียนประมาณ 2-3 ตัวแล้วก็ ต้องไปหาซามาเซนต้ามาเพิ่มด้วยสำหรับยุคที่ โปเกมอน VMAX มันเยอะขนาดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆของ League Battle Deck ราคา 2,000 บาทครับ <laughs> สนใจก็ติดต่ออันนี้ช่วงขายของสนใจก็ติดต่อร้าน Secret Space ได้ครับก็ ตัว deck กับตัวโค้ดเนี่ยราคา 2,000 บาทมี accessory ครบเลยก็คือ เสริมอีกสัก ไม่น่าเกิน 3,000 ก็จะได้ deck เล่นเป็น meta ADP Zacian ก็ยังเป็น meta อยู่นะจนกว่า ADP จะ ตก format ในช่วงเดือนสิงหาปีหน้าก็ยังเล่นได้สักพักเลย นะครับรวมถึงไอ้พวกนี้ก็เล่นได้อีกยาวเลย Boss Order จริงๆโหตอนแรกนี่แบบหายากมากแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาก็ ทำให้ผู้เล่นใหม่สามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับก็ไม่ต้องไป เปิดซองหามันก็จะให้เป็นแบบเป็น regular art มาก็คือไม่ใช่เป็น holo rare หรือว่า reverse holo เป็นการ์ด basic ธรรมดาแต่ก็เล่นได้ปกติ นะครับ Primate Wisdom ให้มา2ใบ มี Six School ADP นี่ครับก็ประมาณนี้จิราชีนี่คือ4ใบเลยนะ โอเค นะครับก็สำหรับใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ในแชทหรือว่าทักมาใน inbox ของร้าน Secret Space ก็ได้นะครับเกี่ยวกับตัว Zacian V League Battle Deck ผมก็เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยเล่น deck นี้นะเพราะว่า หนึ่งคือตอนแรก Zacian มันค่อนข้างหายากสองคือที่ร้านมีคนเล่นอยู่แล้ว เราก็เลยจะไปจัด deck เป็นแบบอื่นมากกว่าเพื่อที่จะได้เอามาเล่นด้วยกัน ผมก็เล่นลีลาบูมก็เจอ ADP อะไรอย่างนี้ เอาประมาณนี้ ไม่น่าจะ ส่วนถ้าจะเสริมอะไรก็มันก็ช่วงนี้format มันก็ meta หรือว่าวิธีการเล่นของ ADP Zacian เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปทุกๆ ครั้งที่มีชุดใหม่ออกมานะครับคือหลังๆก็ไม่เห็นเขาใช้จิราชีแล้วแหละ เขาก็จะเล่นเป็นแบบเดี่ยวๆไปเลย คือรีบตั้ง ADP ให้ได้อะไรเงี้ย แล้วก็รีบกด GX ให้ได้อย่างไวๆ เราก็จะคุมความได้เปรียบนะครับ โอเคโอเคงั้นเราเก็บก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Zacian V League Battle Deck การใช้เล่นครบ เก็บก่อน นะครับพอสนใจก็สามารถติดต่อได้ อันนี้คือขายของ เดี๋ยวกล้องต่อไปอันนี้จะเป็น unbox คริสต์มาส <laughs> คริสต์มาสให้ตัวเองนะครับอันนี้จีและชีสี่ใบ แล้วก็เนี่ยมี Zacian ADP ชุบชุบชุบ โอเคเนี่ยทั้งกล่อง นี่แล้วก็มีกล่อง deck ให้ คือเขาบอกว่าเนี่ยในชุดมันก็จะมีกล่อง deck ให้แต่ นับไหมนะ <laughs> กล่อง deck อันนี้ก็ไม่รู้นับหรือเปล่า